รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใกล้ๆช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะ ตามก้องไปเจอนี่ในวันนี้นะคะ ก้องเลยพาทุกคนนะคะมาอยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ที่นี่คือแลนด์มาร์คของเทศกาลแห่งความสุขระดับโลกเลย กับเทศกาลคริสต์มาสที่ทุกคนรอคอย และวันที่ก้องมาในวันนี้นะคะ ก็ได้มีพิธีฉลองเปิดไฟต้นคริสต์มาสที่สูง สี่สิบ เมตร อย่างเป็นทางการกับชื่องาน เซ็นทรัลเวิลด์ Light Up Christmas Tree Celebration สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ทุกคนพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งความสุขไปพร้อมกันเลยไหมคะ ถ้าพร้อมแปะกล้องเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก้องก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณทุกคนนะคะ มาสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษนะคะ ในงานเซ็นทรัลเวิลด์ Merryville สองพันยี่สิบห้า นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ซึ่งบอกก่อนนะคะงานนี้นะคะเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยได้เนรมิตขึ้นมานะคะ และในปีนี้นะคะ ทุกคนจะได้พบกับต้นคริสต์มาส Art Toys ที่สวยงามยิ่งใหญ่ตระการตานะคะ และเหล่า Art Toys นะคะที่จะมาสร้างสีสันให้งานในครั้งนี้ค่ะ และวันนี้ค่ะที่ก้องมานะคะ บอกเลยไหมคะ ตอนเย็นนะคะจะมีพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเดินชมงานค่ะ กองทัพถนนได้ทองแน่นอนค่ะ มีร้านเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่วันนี้ค่ะก้องเลือกไปกินร้านเขียวไข่กาที่ชั้นหกค่ะไปไปกินก่อนแล้วค่อยลงมาเดินกันนะคะ หลังจากที่เดินมานะคะริมถนนพระรามหนึ่งเรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะก้องก็ขึ้นมาที่ชั้น หก นะคะโซนเอเทรียมของเซ็นทรัลเวิลด์มาที่ร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพวกอาหารไทยที่เป็นอาหารไทยโบราณอร่อยมากๆร้านเขียวไข่กาค่ะ บอกนะคะเป็นร้านอาหารไทยโบราณที่ผสมผสานนะคะ อาหารพื้นถิ่นการันตีความอร่อยด้วยมิชลินไกด์เจ็ดปีซ้อนเลยนะคะ ด้วยคอนเซปต์ที่ว่ารสแท้ตำรับไทยรสไทยเรือนนิยมพิถีพิถันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าหมายความว่ายังไงกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เราไปหาคุณเทนมัสเกสเทียค่ะไปค่ะ ตอนนี้ค่ะ เรามาอยู่กับเจ้าของร้านคนเก่งนะคะ พี่เทนมัสคเทียสวัสดีค่ะได้ยินชื่อร้านเขียวไข่กามานานมากเลย
สวัสดีครับ ครับ
ความเป็นมาเปิดมากี่ปีแล้วพี่เทน
อ๋อปีนี้ก็เข้าปีที่เก้าแล้วครับ
ถ้าไม่อร่อยจริง อยู่ไม่ได้เก้าปีถูกป่ะ
ครับ ครับ
และที่บอกคอนเซ็ปต์ที่บอกว่ารสแท้ตำรับไทยรสไทยเรือนนิยมนี่มันคืออะไร
แท้สำหรับไทยก็คือเราเสิร์ฟอาหารไทยแบบ original ครับ เป็นอาหารไทยแท้ๆที่ไม่มีการฟิวชั่นไม่มีการดัดแปลง
อืม อ่า
โบราณทำแบบไหนแล้วก็ทำแบบนั้น
เออ แบบนั้นเลย
แบบนั้นเลย
ก็คือหลักสูตรจากของเดิมกันก็อย่างนั้นเลย
ใช่ครับแบบโบราณมา แล้วก็รสรสไทยเรือนนิยมเนี่ยคือร้านเราเนี่ยเป็นร้านที่สวยงาม
เขา อ่า
ก็เป็นอาหารไทยที่เสิร์ฟอยู่ในบรรยากาศของบ้านที่สวยงามร่มรื่น
มีกี่สาขา
มีสี่สาขาครับ
มีมีอะไรบ้างที่ไหนตอนนี้บ้าง
อ่าตอนนี้ก็จะมีที่นี่ก็คือเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหก
ครับแล้วก็มีที่นาคนิวาสซอยสามวันนิมมานเชียงใหม่
นั่นที่ว่า อ่า
แล้วก็ที่ตลาดจริงใจเชียงใหม่ครับ
คุมยังไงเนี่ย
ก็เราใช้ครัวกลางครับเรามีครัวกลางครัวกลางก็อยู่ที่นาคนิวาส
ครัวกลาง เก่งเนาะบริหารเองเหรอพี่
บริหารเองครับ
ไม่เล่นดนตรีเหรอ
เล่นครับเล่น <laughs> ก็นอกจากเล่นดนตรีมีเวลาเหลือเยอะครับ
<laughs> เหรอ แล้วบอกก่อนความพิเศษของร้านเคียวไข่กาคืออะไร
ความพิเศษก็คืออย่างที่บอกครับเราเป็นอาหารไทยโบราณ
อืม
ด้วยความที่ผมเองเนี่ยเป็นคนที่เราทัวร์คอนเสิร์ตไปทุกทุกจังหวัด้
โอ
เราก็ไปจำไว้ว่าเออจังหวัดนี้อะไรของดีต่างๆเรามารวมมาที่ร้านเราหมด
เออ แต่วันนี้ที่เราดูบนโต๊ะของพี่ก้องเนี่ยจะเป็นเมนูไฮไลท์ของทางร้านเขียวไข่กาหมดเลย
อ่าอยากอยากจะนำเสนอครับอยากนำเสนอ
อ่าเริ่มแรกเลยมาที่อันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้มันเป็น
ชุดน้ำพริกปลาร้าครับ
น้ำพริกปลาร้าอันนี้คือพริกปลาร้า
ใช่ครับแจ่วบองครับครับแล้วก็ทานกับข้าวเหนียวหมูทอด
อ่า นะคะ
ตอนนี้ก็เห็นลิซ่าเขาโปรโมทก็เลยอยากจะลองทำ
อันนี้อันนี้คือ
เป็นหลนปลากุเลาครับ
หลนปลากุเลา
ใช่ครับ
แล้วก็กินกับ
หมูทอดข้าวเหนียวผักใช่
หมูทอด อันนี้ต่อไปนี้เป็นเมนูซึ่ง
อ่า
มันเป็นหมูกับเนื้อผสมกันเลย
ใช่เป็นคอหมูย่างกับเสือร้องไห้ครับ
อ๋อคู่กันเลย ใช่อันนี้คือน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้ม
ก็จะมีมัน ใช่ครับน้ำจิ้มมะขามเจ้าชาวบ้านนะครับใส่พริก
น้ำจิ้มตรงนี้หอมข้าวคั่วเนาะ
ครับ
ดีแล้วอันนี้ต่อไปอันนี้คือ
แกงสิงหนสังทองครับ
อันนี้เพิ่งมาใหม่เลย
มาใหม่ล่าสุดเลยครับอันนี้ต้องทานกับโรตี
ชื่อแกงอะไรนะ
สิงหนสังทอง
มันเป็นปลาหมึก
สอดไส้หมูสับแล้วก็มีแห้วมีหลายๆชนิดอยู่ในนั้น
อืม อ่า
ก็คือซ่อนรูปพูดง่ายๆเหมือน
กินกับโรตี
อ่าใช่ครับ
แปลกมาก
<laughs> ใช่
อร่อยอ่ะต่อไปค่ะ
นี่ก็เป็นเมนู signature ของร้านครับ
อืม
แกงเป็ดย่างกับผลไม้
อันนี้คือมาเขียวไข่กาต้องสั่ง
เป็ดย่าง ต้องสั่งครับต้องสั่งเป็นเมนูที่ทำให้เราได้มิชลินด้วย
ไม่สั่งไม่ได้อันนี้
ใช่ครับ
คุณเลือกเป็ดยังไงอ่ะ
เป็ดเราไม่ได้ย่างเองนะครับผมก็เลยไปขอซื้อเป็ดเข้ามาเอามาใส่แล้วราคาสูงด้วยนะครับเป็ดเขาเนี่ย
อืม อ๋อ เป็ดเขานุ่มมาก
ครับ
เนี่ย มาถึงตรงนี้ก็เป็นน้ำที่เป็นน้ำดื่ม
อ่าอันนี้ก็จะเป็น
อ๋อเออ
ลูกค้าสั่งกันเยอะครับ ก็เป็นน้ำมะม่วงปั่น
อันนี้เลยฮะ อันนี้เป็น signature เลย
signature เพราะว่าบางคนนี่ทานน้ำเสร็จเขาก็จะมะม่วงเนี่ยแล้วสั่งข้าวเหนียวมูนมามาทานเป็นข้าวเหนียวมะม่วงต่อได้
อืม โอ้โหนี่คุณปั่นมะม่วงไปเลยเหรอ
<laughs>
แล้วมาถึงของหวานค่ะ มาก่อนอันนี้เป็นอะไรฮะ
ไอศครีมข้าวเหนียวทุเรียนครับด้วยความที่เพื่อนผมเนี่ยเป็นโรงงานผลิตไอศครีม
อ้าว
แล้วเราอยากจะเสิร์ฟเมนูข้าวเหนียวทุเรียนแต่กลิ่นมันแรงผมก็เลยบอกเพื่อนว่าผลิตไอศครีมทุเรียนให้หน่อย
อ่า อืม
แล้วมาเสิร์ฟเป็นข้าวเหนียวทุเรียนแบบนี้ใช่ครับ
ข้าวเหนียวมูนอัญชันนี่คุณดีเนาะ
ผลิตจากครัวกลางเราเลยครับ
คือไม่เละนะ
ครับ
เลิศมากๆเลย ไม่ผิดหวัง ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์ก็จะเปิด สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหกโซนเอเทียม
ชั้นหก มาได้เลย
ใช่ครับเอเทียมเดินเข้ามาเลยครับเป็นดงอาหารเลยครับตรงนี้
เบอร์ได้เลย โทรศัพท์เบอร์อะไรคะพี่เทน
โทรศัพท์เบอร์ศูนย์หกสามนะครับ
เออ
หนึ่งเก้าแปดสองหกแปดสี่ครับ
หรือเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก ก็ร้านเขียวไข่กานะครับ search ได้เลย
ขอบคุณพี่เทนมากๆเลย
ขอบคุณครับยินดีมากครับ
ขออนุญาตเดี๋ยวกินให้อิ่มเลย เราไปเดินดูงานคริสต์มาสของเซ็นทรัลเวิลด์เขาหน่อยเขาบอกงานเนี้ย
ครับ ครับ
ต้องตามก้องมาเจอนี่นะคะ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลนวเวช ค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ Square A นะคะเราอยู่ที่ Merryville นะคะให้ดูบรรยากาศก่อนเลยค่ะที่ Merryville นี้นะคะสวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะจะเห็นร้านค้าต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะนี่ค่ะเหมือนอยู่ในเมืองแห่งจินตนาการแต่ความสุขนะคะเนี่ยมี tourist เอ่อ tourist station ด้วยเก๋มากๆเลยเดี๋ยวจะหมุนแล้วนะคะให้หมุนดูค่ะเอาหมุนค่ะ สวยมากค่ะ มาชมเลยค่ะนี่ค่ะโอ้โหมาแล้วค่ะ และข้างหน้าของเรานะคะซึ่งจะมีงานเปิดตัวนะคะซึ่งวันนี้มีน้องเจดนะคะกับน้องไบเบิลมาด้วยแล้วก็ยังมีนะคะน้องชมพู่อารยากับลูกสาวเอบิเกลมาด้วยนะคะเรียกว่ามากันเต็มที่เลยค่ะนี่ค่ะสวยมากเลยนะคะนี่คือบรรยากาศการเปิดงานนะคะจะหมุนแล้ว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 ค่ะจะหมุนแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะนี่นะคะคือต้นคริสต์มาส art toy นะคะซึ่งบอกก่อนเลยว่าเก๋มากๆเลยค่ะไปค่ะเราไปเดินกันต่อที่ Square B กันดีกว่าค่ะไปค่ะมาแล้วค่ะนี่ก็คือตรงส่วนของ Square B นะคะโอ้โหก็ยังมีร้านค้าร้านเคิร์นะคะสวยมากเลยถือว่าเป็นนะคะในโซนของนะคะ Merryville นะคะนี่ค่ะสวยมากๆเลยนะคะนี่นี่ เออ สวยมากเลยค่ะนี่มีหอนาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมค่ะบอกก่อนมันยิ่งใหญ่ตระการตามากๆเลยค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะและเหมือนจุดศูนย์กลางของกรุงเทพที่มาที่นี่นะคะในช่วงของคริสต์มาสถึงปลายปีเลยพิธีฉลองเปิดไฟต้นคริสต์มาสอย่างเป็นทางการกับงาน เซ็นทรัลเวิลด์ Light Up Christmas Tree Celebration สองพันยี่สิบห้า กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะวันนี้ศิลปินดาราและการแสดงยิ่งใหญ่ตระการตามากเลยค่ะไปไปดูเลยดีกว่าค่ะ ทุกครั้งนะคะออกไปตามก้องไปเจอนี่ทีไรนะโอ้โหมันเมื่อยทุกครั้งเลยเลยจะมาหาน้องมิ้นเนี่ยค่ะน้องมิ้นสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ก้อง
น้องมิ้นพี่ปวดเมื่อยไปตามตัวทำไงแก้ปัญหาได้บ้าง
ใช่ไหม ได้สิคะวันนี้เอาตัวช่วยมาให้คุณพ่อพ่อแม่แม่เพราะอาการปวดต้องบอกว่าเจอกันทุกวันแล้วเป็นกันทุกวัยด้วยวันนี้มิ้นเลยอยากจะแนะนำสมุนไพรสกัดเข้มข้นค่ะ
อ่าใช่
ที่เรารวบรวมมาให้แล้ว เป็นตำรับโบราณรวมเอาไว้อยู่ในขวดนี้กับเพรียวลมค่ะ นี่คือน้ำมันนวด
โอ้
พี่ก้องตัวนี้ใช้ดีมาก หลายคนใช้แล้วชอบเพราะกลิ่นของเขา มันจะสดชื่นสบายๆและสัมผัสเย็น
เออ แล้วส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ตัวนี้ส่วนผสมหลักๆนะคะ เป็นสมุนไพรบ่มนาน ส มสี่ เดือนนะกว่าจะได้ออกมา ไม่ว่าจะเป็นตัวเหง้าไพรสดเถาเอ็นอ่อนเหง้าว่านเอ็นเหลือง ซึ่งตัวนี้เนี่ยจดทะเบียนทางยานะคะ ว่าสามารถบรรเทาอาการปวดได้จริงพี่ก้อง
โอ้โห
แล้วของเราเนี่ยนะคะ จดทะเบียนเป็นยาแผนโบราณ ฉะนั้นเรามีวางจำหน่ายในร้านทั่วไปนะพี่ก้องนะ
อืม อืม
แต่สิ่งที่ร้านทั่วไปไม่มีวันนี้นะคะ ก็คือราคาพิเศษวันนี้
อ่า
ให้เฉพาะคนที่ชมอยู่ตอนนี้เท่านั้นเลยนะคะ
พิเศษยังไงฮะน้องมิ้น
วันนี้จัดไปเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ขาเซตวันนี้ซื้อไปใช้ สี่ ขวดแถมฟรีไปเลยอีก สาม ขวด หนึ่ง ขวดเนี่ยเป็นขนาดพกพา สามสิบ มิลลิลิตร แล้วดีไซน์ขวดคือสวยมาก ทั้งหมดวันนี้รวมกันแล้วคือ เจ็ด ขวดพี่ก้อง ปกติต้องจ่ายเกือบ สามพัน นะ เจ็ด ขวดเกือบ สามพัน แต่วันนี้ใครโทรทันให้ราคาพิเศษเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้โหคุ้มที่สุดเลย
คุ้มเนาะ คุ้มใช่ไหมคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรนี้จัดส่งฟรีให้ด้วย รีบกดโทรด่วนเลย ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด นะคะ หรือจะ add ไลน์ก็ได้ที่ แอท โกลเด้นเซเว่น นะ ย้ำนะคะ สั่งวันนี้ส่งวันนี้แล้วก็ส่งฟรีด้วยค่ะ
แล้วกลิ่นนะคะกลิ่นเป็นยังไงบ้าง
อ่ะลองพี่ก้องลองเลยจะบอกว่าใครได้ใช้ก็จะรู้สึกชอบเพราะเขาเป็นกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆ
กลิ่นกลิ่น
เป็นกลิ่นที่พ่อพ่อแม่แม่จะรู้สึกว่าเฮ้ยคุ้นเคย แล้วเป็นกลิ่นที่มีความ unique เป็นไงคุณพี่
โอ้จะติดเสื้อไหมเนี่ย
ไม่พี่ก้องไม่ต้องกลัวนี่เสื้อสีขาวใช่ไหม
โอ้ เออ
ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ติดเสื้อ แล้วกลิ่นก็คือเย็นลึกหอมสบายมากเห็นไหมแสบผิวไหม
อื มไม่แสบเลยรส
ใช่
แล้วมันไม่มันด้วยเนาะ
จริงไม่เหนียวไม่มันเลย
โอ้
ฉะนั้นฉีดใช้ได้ฉีดดมตลอดทั้งวัน ฉะนั้นนะคะ แนะนำเลยอยากให้เอาสมุนไพรเข้มข้นตัวนี้ไปบรรเทาอาการปวด คนส่งของยกของแบบนี้นะคะ สามารถซื้อไปใช้ได้ ซึ่งตอนนี้เราจำกัดนะ จากร้อยเซตพี่ก้องเหลือ สามสิบเจ็ด แล้วน้องๆทีมงานบอกมา
ว้ายก็มันคุ้มมากเจ็ดขวดมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตายแล้ว
คุ้มเจ็ดขวด ถูกมากคุ้มมากนะคะ บอกเลยว่าราคานี้หาที่ไหนไม่ได้นอกจากที่นี่ตอนนี้เท่านั้น มิ้นมองว่าตัวนี้นะ
อืม
คือเหมาะกับทุกคนในบ้าน สามารถสูดดมได้โล่งด้วย ต้องขออนุญาตจำนวนจำกัดนะคะ
ว้าว
แล้วทีมงานชูป้ายอีกแล้วว่าของใกล้หมดแล้ว
ว้าย
คือมันโปรดีจริงๆ
โปรจบแล้วอ่ะ
คือถามว่าไม่ซื้อที่นี่ไปซื้อที่อื่นได้ไหม ได้ที่อื่นก็มีแต่ราคาพิเศษแบบนี้ไม่มีนะ
ขอเพิ่มได้ไหม
ยังไงทีมงานให้ไหมอ่ะเอางี้ถ้าโทรทัน ถ้าโทรทันก่อนจบรายการให้ทุกออเดอร์
อืม
ฉะนั้นตอนนี้รีบกดโทรก่อน ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด ศูนย์ สองศูนย์
อืม
แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เพื่ออะไรโทรมาเอาสิทธิ์ก่อน เพราะโปรวันนี้นะคะ ซื้อ สี่ ขวด แถมฟรีไปเลยอีก สาม ขวด รวมทั้งหมดก็คือ เจ็ด ขวดคุณผู้ชม ปกติแล้วต้องจ่ายเกือบ สามพัน วันนี้ เจ็ด ขวดนี้เอาไปเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแล้วขวดแก้วมันหนัก
โอ้โห
มันต้องมีค่าจัดส่งแต่วันนี้มิ้นส่งให้ฟรีเลยนะคะ
โอ้
ขออย่างเดียวโทรให้ทันเอาสิทธิ์ส่งฟรีก่อนใครเราชอบแน่นอน
มีกลิ่นดีมากเลยคุณผู้ชม
ใช่ไหม
ฉีดตลอดนะคะแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยไม่มันด้วยไม่ติดเสื้อผ้าด้วยและกลิ่นก็หอมทำให้จมูกโล่งด้วยมากๆเลย
อืม โอ้
ขอบคุณน้องมิ้นค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ก้อง
ค่ะอยู่กับน้องโยชิสวัสดีค่ะโยชิ
สวัสดีค่ะ
โยชิมาเดินท่องเที่ยวที่ Merry Village เหรอคะลูก
ใช่ค่ะ บอกเลยว่ามาครั้งนี้คือสวยงามมาก เหมือนยกเมืองนอกมาไว้ตรงนี้เลย
เออ โอ
คือแบบห้ลุดไปในยุโรปได้เลยนะคะเนี่ย
เนี่ยสวยมากเลยเนาะแล้วโยชิจริงๆมีความรู้สึกไงบ้างกับคริสต์มาสบ้างเป็นไงบ้าง
สวยมากค่ะ ก็เป็นเทศกาลที่หลาย ๆ คนเนี่ยเฉลิมฉลอง แล้วก็เป็นอ่าเทศกาลหลาย
อ่า
ๆ คนที่แบบได้ออกไปทำอะไรใหม่ ๆทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้
อ๋อ
ส่วนตัวโยก็เป็น content creator ด้วยคริสต์มาสนี้ก็ไม่น่าจะพลาดค่ะ
นี่
ต้องมาเช็คอินที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
แน่นอนเลยนะคะแล้วเมื่อก่อนตอนอยู่คริสต์มาสเนี่ยมีเหตุการณ์ประทับใจในวันคริสต์มาสบ้างไหม
ก็ประทับใจทุกปีนะคะ
เออเหรอประทับใจคนพิเศษปะคะ
จริง ๆ ก็พิเศษหมดคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อน
อ่าวันนี้นี่จริงๆตอนนี้มีมีคนรู้ใจอยู่ยัง
โอ้ยังไม่มีค่ะ
โสด
ใช่ ปีนี้อาจจะมีละ
อ้าเชียร์น้องโยชินะคะขอให้มีเร็วๆนะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะคริสต์มาสนี้อยากได้ของอะไรจากซานตาคลอสคะโยชิ
ถ้าได้จริงๆเหรอคะ อยากให้ซานตาคลอสเนี่ย พา warp ไปในสถานที่ที่แบบสวยๆ
อ่า
อ่าเขาอาจจะพา warp มาที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้นะ เพราะสวยมาก
อ่าเรามาดูกันค่ะว่าน้องโยชิจะว้าบไปที่ไหนนะคะเจอกันนะโอเคค่ะดึงตัวไปสัมภาษณ์ก่อนเลยเป็นไงบ้างงานคริสต์มาสในความคิดรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้
ค่ะ
โอ้ดีมากครับยิ่งใหญ่ทุกปีอยู่แล้ว คือแบบระดับโลกระดับ
เออ
Southeast Asia ก็นี่ก็สูง สี่สิบ เมตรนะฮะ
นี่สูงมากเลย
ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia แล้วบอกว่าเป็นครั้งแรกที่แบบเป็นการเนรมิต
อ่า
art toy ในแบบ Christmas decoration ครับพี่ก้อง
เออ ซึ่งสวยงามมาก
สวยงามมากครับ
ความประทับใจในงานคริสต์มาสล่ะ
ความประทับใจในงานคริสต์มาสนะฮะนี่แหละฮะกับการได้มาเจอศิลปิน แล้ววันนี้เดี๋ยวก็จะได้ใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นโฟอีฟเจดไบเบิล
เออ อ่า อ่า ครบเลยนะครบหมดเลย
แม่ชมแล้วก็น้องเกล
อ้าวคือครบหมดเลยนะครับวันนี้มาเนี่ยคุณนี่รู้ทุกเรื่องเลยนะคะ
ใช่ครับ <laughs> เหมือนเป็นการซ้อมไปในตัวด้วยฮะ
แล้วปีใหม่ปีนี้คุณได้เลยของขวัญคะใกล้เป็นคุณพ่อแล้ว
ผ่านนะ ใช่แล้วได้คุณลูกครับ
นี่
ดีใจมากครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่ก้องครับ
สวัสดีกันแม็กกี้ไทโอ
สวัสดีครับ
วันนี้มาคริสต์มาส
ครับผม
เป็นไงบ้างความทรงจำเกี่ยวกับคริสต์มาสเป็นยังไงบ้าง
ความทรงจำเกี่ยวกับคริสต์มาสมันก็ต้องมีของขวัญ
อ่า
มีความสุขมีการแบบเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วของไทโอล่ะลูก
อาหารครับ
อาหารหรืออาหารเป็นไงเล่าสิ
อาหารโอ้โหผมมาเคยพาไปกินคริสต์มาสแบบไปแบบไปร้านอาหารแบบหรูหรานิดนึงครับ
อ่า
แล้วก็ไปไปกินแบบเอออะไรแบบพาสต้าก็ตามครับเมียชอบมากครับผมจำได้เป็นแบบ
และคริสต์มาสปีนี้ถ้าอยากได้ของขวัญอยากได้อะไรจากซานต้าจ๊ะ
Oh my god what do I want อยากอยาก
เอาให้เอาเอาเอาเมื่อกี้ต่อก่อนไหมเอาเมื่อกี้ต่อก่อนอ่ะ
อ่าอ่าจะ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 
นิกกี้อยากได้รอยยิ้มของทุกๆคน
นี
อ่า
โอ้โหหล่อมากอ่าแล้วของไทโอล่ะ
ตอบ safe safe
ตอนแรกผมก็จะประมาณ feel พี่แจ็คกี้เนี่ยนะครับผมขอคิดใหม่ก่อน
อืม
ถ้าผมอยากได้หนึ่งของขวัญจากซานต้านะครับ ก็
เออ
อยากให้ทุกคนมีความสุขครับและอยากให้ทุกคนปลอดภัยครับสำหรับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ปีนี้ครับ
อ่าขอบคุณมากๆนะครับแม็กกี้ไทโอค่ะ thank you นะอืม
ขอบคุณนะครับ
น้ำผลไม้ดีโด เป็นไงคะน้องมาริโอสวัสดีค่ะ
พี่ก้องสวัสดีครับ
มันใกล้งานเทศกาลคริสต์มาสแล้ว
ครับ
คริสต์มาสแล้วนึกถึงไหนบ้าง
โอ้โห คิดถึงไปโบสถ์ครับ เพราะว่าผมเป็นคนคริสต์ วันคริสต์มาสก็คือวันประสูติของพระเยซูก็เราก็ต้องไปโบสถ์กันครับ
อ๋อ
คนคริสต์
โอ้สาธุ
สาธุครับ
แน่นศาสนามากเลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วไปโบสถ์โบสถ์ไปเที่ยงคืนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องอยู่ถึงตีหนึ่งตีสอง
แล้วก็จะมีพิธีมิสซาครับ ก็ไปทำไปทำมิสซาระลึกถึงพระครับ
อ๋อโอ้ไปทุกปีเลย
เออไปบ้างไม่ไปบ้างครับ
โอ้แล้วถ้าเกิดอย่างคริสต์มาสอย่างเงี้ยโอ้มีความประทับใจคริสต์มาสยังไงบ้าง
ผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบมีความทรงจำดีๆเยอะครับพี่ก้องเพราะว่าเราเติบโตมาในโรงเรียนคริสต์วันคริสต์มาสก็จะเป็นอะไรที่แบบมีปาร์ตี้หรือว่าจัดงานที่โรงเรียนอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็เป็นช่วงที่เราชอบด้วยครับ
แล้วเวลาคริสต์มาสที่ขอของขวัญไหมแม่แม่มาเมียมาม่าให้ของขวัญเป็นอะไรบ้างคะ
อ๋อ ไม่ค่อยให้ครับแม่บอกหามาให้แม่มากกว่าครับครั่บผม
อา ถ้าปีนี้อยากจะขอซานต้าหรือซานตี้จะขอของขวัญอะไรคะ
ขอเป็นสุขภาพให้คุณแม่แล้วกันฮะ
ถูกต้องโอ้ตายแล้ว
อยากให้แม่สุขภาพแข็งแรง
มีความสุข
มีความสุขก็พอ
อ่าเป็นเด็กดีมากเลยอ่ะอวยพรคุณผู้ชมหน่อยค่ะช่วงคริสต์มาสค่ะ
ครับคริสต์มาสนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขกันมากๆในวันคริสต์มาสขอให้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวนะครับ
เออขอบคุณมากครับโอ้ขาว thank you มากเลย
พี่ก้องขอบคุณครับ
วันนี้ค่ะบอกก่อนเลยพิเศษสุดเลยนะคะ เพราะเราได้นะคะ โอ้โห ผู้ชายสุดหล่อเท่นะคะของเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ สัมภาษณ์พิเศษของเทศกาลนี้เลยนะคะ นั่นก็คือดรธุรกิจตั้งคุณสิทธนาสวัสดีค่ะดรค่ะ
สวัสดีครับคุณก้องครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ดรนะคะ วันนี้ดรถามนิดนึงค่ะความพิเศษของงานเทศกาลคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์ปีนี้มีอะไรบ้างคะดร
ทุกปีเนี่ยเราจะต้องมีไฮไลท์เรื่อง Christmas Decoration
อ่า
เราต้องการที่จะทำให้ Decoration ที่ Central World เนี่ยเป็น destination ที่คนทั้งโลกต้องมา อย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็เอาตัวโปเกมอนมาปีนี้สร้างสรรค์สิ่งพิเศษคือเราเอา
ปีที่แล้ว อ๋อ
Art Toy นะฮะ เป็นครั้งแรกของโลกที่เอา Art Toy มาทำ Christmas Decoration เนี่ย
โอ้โห
นะไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อนเลยในโลกนี้นะฮะ
ใช่
ในโลกนะฮะ in the world นะฮะ แล้วก็มีศิลปินตั้งทั้งหมด สิบเอ็ด คน
อืม
สร้าง ยี่สิบสาม character
โอ้โห
ประดับไปทั่วลานเซ็นทรัลเวิลด์เลย
อื
ตัวไฮไลท์ของเรานี่คือเนี่ยฮะลาบูบูที่เห็นตัวนี้ใหญ่ที่สุดแล้วไม่เคยใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย
ม อ่า แล้วก็จะมีตัวไฮไลท์อีกอันหนึ่ง
เอตัวนี้ก็คือตัว Secret ของเราตัวนี้
นี่
Secret นะฮะ
นะคะ ตัวนี้อยู่
อ่า
ซึ่งเดี๋ยวจะเปิดในวันนี้เลย
จะเปิดตัวในวันนี้
เออ
เรียกว่าน้องเกลอ่าบอกว่าน้องเกลมันเป็นตัวพิเศษ
อ่า เป็นอาร์ตทอยน้องเกลลูกของชมพู่
รูปของคุณชมพู่เนี่ยแหละฮะ
เดี๋ยวจะเปิดมาดูพร้อมกันนะคะ ซึ่งไม่มีที่ไหนทำได้เซ็นทรัลเวิลด์ทำได้ที่เดียวใช่ไหมคะดรอืม
ใช่ครับครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมามาร่วมกันนะครับตอนนี้เราคิดว่าเรื่อง Art Toy เนี่ยเป็นเรื่องที่เข้าถึงทุกคนนะฮะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาที่เซ็นทรัลเวิลด์มาถ่ายรูปแล้วก็มาส่งความสุขกัน
อ่า
ปีนี้เราทำ decoration เป็นเรียกว่า Santa Village นะฮะ
ค่ะ
มีบูธสวยงามทั้งหมดเนี่ยฮะแล้วก็มีหิมะตกให้ด้วยนะฮะ
อ่า อ่า
มาถ่ายฉากหิมะตกที่เซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ มีงานถึงวันถึงวันที่ไหนครับดร
มีงานถึงวันที่ ห้า มกราคมนะฮะแต่ไม่ใช่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะที่ศูนย์การค้าของเซ็นทรัลทุกสาขาเนี่ยเราทำหมดแต่ที่นี่เป็นที่ที่พิเศษที่สุด
โอ้โห อ่า อืม เรียกว่าใครไม่มาตกเทรนด์ไปเลยต้องมาที่นี่
ใช่เราเราอยากจะให้กรุงเทพเนี่ยเป็น destination ของโลกนะฮะไม่ใช่นักท่องเที่ยวชาวไทยนะฮะเราอยากให้คนทั่วโลกเนี่ยมาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ
อ่า
มาชมคริสต์มาส art toy ครั้งแรกของโลกที่เราทำขึ้น
อ่า
นะฮะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณดรมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่ก้องครับขอบคุณครับ
อย่าลืมแวะมาเลยนะคะ
ครับผมตั้มปริพัฒน์ครับรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ดีใจทุกๆ ครั้งนะฮะที่ได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เราเจอกันเป็นประจำทุกปีเลย แล้วก็วันนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษแฟนๆมากันเยอะ
Laughing all the way. Bells on
นี่คือความพิเศษที่เกิดขึ้นครับเป็นประจำปลายปีแบบนี้ มาร่วมเปิดไฟต้นคริสต์มาสครับ และเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์ค World Class Destination ให้ได้เฉลิมฉลองไปด้วยกัน มาเลยครับทุกคนเขาดาวไปพร้อมๆกันนะฮะ และจะขอเรียนเชิญทุกท่านได้ไขกุญแจทั้ง สาม ดอกเลย ถ้าพร้อมแล้วนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยินดีต้อนรับสู่ Merryville Celebration เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
เป็นไงบ้างคะ เทศกาลแห่งความสุขที่ทุกคนรอคอยในช่วงปลายปีแบบนี้ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะในช่วงนี้ค่ะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์กับงาน เซ็นทรัลเวิลด์ เอ็กซ์ เจ พี Toys Gallery Present Merryville สอง ศูนย์สองห้า อย่าลืมมาถ่ายรูปเช็คอินกับต้นคริสต์มาส art toy สูงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่รายล้อมไปด้วย art toy สูง สี่ เมตร และการประดับไฟนับล้านดวง ในบรรยากาศสุดคึกคัก และกิจกรรมสนุกๆตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ ห้า มกราคมปีหน้ากันเลยค่ะ อาทิตย์หน้าก้องจะพาคุณผู้ชมไปเจอนี่ที่ไหนต้องติดตามชมนะคะ กับรายการตามก้องไปเจอนี่ทุกวันเสาร์เจ็ดโมงเช้าค่ะ ดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ค่ะ